สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาที่ศาลเจ้าพ่อเห้งเจียนะคะ หรือโรงเจไซทีฮุกตึ๊ง ซึ่งได้รับฉายาว่าดอยสุเทพ2 ตั้งอยู่บนเขาสมอแครง อำเภอวังทอง จังหวัดพิษณุโลกค่ะ โรงเจไซทีฮุกตึ๊ง เป็นสถานที่ประดิษฐานองค์เจ้าพ่อเห้งเจีย ซึ่งทางชาวจีนมีความเชื่อว่า องค์เห้งเจียเป็นเทพอยู่บนสวรรค์และมีอิทธิฤทธิ์ หากใครได้กราบไหว้หรือจุดประทัดขอพร ก็จะได้รับพรจากองค์เห้งเจียที่ใหญ่ที่สุดในภาคเหนือ เห้งเจียหรือซุนหงอคง หนึ่งในพญาวานรที่เป็นที่รู้จักมากที่สุดในโลก และมีผู้คนนับถือศรัทธาในด้านความมีปฏิภาณไหวพริบ
จุดธูปนะครับทีเดียว8 ดอกก่อนเลยนะครับ
ฉลาดรอบรู้ รอดพ้นทุกอุปสรรคปัญหาที่เข้ามา เรียกว่าไต่เสี่ยฮุกโจ้ หรือเจ้าพ่อเห้งเจีย โรงเจไซทีฮุกตึ๊ง เป็นสถานที่จัดวางเทวรูปเทพเจ้าจีนต่างๆ ทำให้มีผู้คนเดินทางมากราบไหว้สักการะบูชากันมากมาย ทั้งมหาวิหารเง็กเซียนฮ่องเต้องค์เทวอาจารย์ อรหันต์จี้กง และเทวรูปเทพเจ้าอื่นๆอีกมากมาย เราไปชมความสวยงามบรรยากาศรอบๆของโรงเจกันค่ะ
จุดธูปติดแล้วนะครับขอเชิญวงกลมสีแดงเลยนะครับเป็นจุดที่หนึ่งจุดที่หนึ่งนะครับไหว้เทวดาฟ้าดินเทพสุริยันเทพจันทรานะครับขอพรเสร็จแล้วปักธูป3ดอกเป็นจุดที่หนึ่งนะครับจุดที่หนึ่งไหว้เทวดาฟ้าดินนะครับเทพสุริยันเทพจันทราขอพรเสร็จแล้วปักธูป3ดอกเป็นจุดที่หนึ่งนะครับจุดที่หนึ่งนะครับไหว้เทวดาฟ้าดินนะครับเทพสุริยัน จุดที่สี่ สีแดง จุดที่สี่
ขอให้ชื่อเสียงโด่งดังร่ำรวย เงินทองเฮงๆเจริญเจริญเจริญ ฮะ ไม่ได้ใส่
จุดที่สอง
ใส่
แล้ว
และทางโรงเจ
ท่านนะครับได้นำปัจจัยปัจเจน 3ถุงเป็นต่อคนนะครับ
ยังมีจุดพักชมวิวอยู่ริมหน้าผา หรือจุดชมวิวดอยสุเทพ
เป็นเงินต่อยอดของท่านไว้ก็ขอเชิญครับญาติโยมใส่บาตรสมเด็จพระปิดทองพระอรหันต์ได้
2ที่มองเห็นวิวด้านล่าง โดยเฉพาะเวลากลางคืน
ภายในเทววิหารนะครับ
สามารถมองเห็นทัศนียภาพของตัวอำเภอวังทอง
เชิญท่านสาธุชนเข้ามากราบสักการะขอพร
ที่แสงไฟส่องสว่างสวยงามมากค่ะ
กับองค์เทวาจารย์องค์พระอรหันต์จี้กงองค์หลวงปู่ไข่ฮงกงโจซือ องค์หอยยังรุ่งเจียโจ้ ด้านในเทว วิหารกันได้นะครับ แล้วก็ขอเชิญท่านนะครับร่วมนะครับบริจาคโลงศพผ้าห่อศพ
ทางโรงเจก็จะมีโรงทาน มีอาหารคาวหวาน ให้แก่ผู้ที่ขึ้นไปท่องเที่ยวได้รับประทานกันค่ะ แล้วแต่ทางนักท่องเที่ยวจะร่วมทำบุญและบริจาค
แม่ครัวของทางโรงเจตั้งใจทำอาหารอย่างถูกที่เลยนะครับ เชิญท่านสาธุชนทุกท่านสวมใส่ถุงมือและหน้ากากอนามัยทุกครั้งก่อน
ฝนตกนะครับ เป็นจุดที่3ข้างละดอกนะครับ
และทางโรงเจไซทีฮุกตึ๊ง ก็มีวัตถุมงคลเครื่องรางโชคลาภต่างๆ ที่เป็นของคนจีน แต่ละชิ้นมีความสวยงามและราคาไม่แพง สามารถซื้อนำไปสักการะบูชากันได้ค่ะ
ชื่อภายในวิหารได้เลยนะครับ และสำหรับท่านที่จะร่วมเป็นเจ้าภาพบริจาคนะครับ ข้าวสารน้ำมันต่างๆ ข้าวสารน้ำมันต่างๆนะครับ เพื่อนำเข้าโรงอาหารโรงครัว เพื่อหุงหาอาหารออกมา
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะคะ แล้วเจอกันคลิปต่อๆไปค่ะ บ๊ายบายค่ะ